พักบนดอยยังไงให้เหมือนมาพักในโรงแรม มาเที่ยวน่านทั้งทีขับรถขึ้นดอยมาพักในบรรยากาศบนดีบนดอยสกาดกันค่ะ และการมาเที่ยวดอยสกาดของวันในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นการมาครั้งแรกเลยค่ะ ที่พักที่วันพักที่นี่มีเพียงหลังเดียวเท่านั้น และเป็นที่พักเปิดใหม่ในเครือวันสกาด เป็นบ้านพักแนวโมเดิร์นแล้วก็ตกแต่งด้วยไม้กระจกล้อมรอบ มีระเบียงที่กว้าง นั่งชมวิว มองวิวภูเขาและสายหมอกได้อย่างเต็มตาเลยค่ะ และครั้งนี้วันก็พักที่อดาราสกาด ดวงดาวแห่งเขาสกาดนั่นเองค่ะ สำหรับดอยสกาดนะคะ จะตั้งอยู่ที่อำเภอปัวจังหวัดน่านนะคะ จะอยู่บนเทือกเขาดอยภูคาห่างจากตัวเมืองปัวเพียง ยี่สิบสอง กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางเพียงครึ่งชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ที่ดอยสกาดนั้นนะคะ จะมีชื่อเสียงในเรื่องของการปลูกเมี่ยง ถิ่นมะแข่นของดีเมืองน่าน จะมีลักษณะภูมิประเทศเป็นเทือกเขาสลับซับซ้อน ดอยแห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัยของชาวไทยภูเขาเผ่าลัวะที่มีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายสำหรับดอยสกาดนะคะ ก็จะมีประชากรทั้งสิ้นประมาณ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนค่ะ เลยทำให้ดอยสกาดกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ในจังหวัดน่าน และมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเป็นจำนวนมาก และที่สำคัญนะคะ ยังคงมีความบริสุทธิ์ของธรรมชาติ มีวิวทิวทัศน์อันสวยงาม เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนชาร์จแบต แล้วก็ refresh ร่างกายให้หายจากความเหนื่อยล้าได้เลย ด้วยธรรมชาติอันที่เป็นเลิศนี้ทำให้ดอยสกาดมีชื่อเสียงในด้านการท่องเที่ยว และยังมีสถานที่ท่องเที่ยวเป็นโฮมสเตย์สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวดอยสกาดกันด้วยค่ะ สร้างเศรษฐกิจและรายได้ให้ชุมชนอย่างน่าสนใจ ในวันนี้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้และกลับมาอยู่บ้าน และสามารถสร้างงานสร้างรายได้ ความคิดของคนรุ่นใหม่ที่มองโอกาสและภาพฝันอนาคตของบ้านเกิดตนเอง บนฐานความรักความหวงแหนและความเป็นตัวตนของชุมชนสกาด ที่ดอยสกาดนะคะ เขาก็จะมีคำขวัญว่าถิ่นมะแข่นแดนหมอก ดอกเมี่ยงเสียงพิสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ วันก็ขึ้นมาถึงที่สกาดแล้วค่ะ คืนนี้เราจะนอนกันที่สกาดหนึ่งคืนนะคะ แล้วตอนนี้วันก็มาแวะหาอะไรทานกันหน่อยดีกว่าที่สกาดคอฟฟี่ค่ะ ที่นี่เขาจะมีทั้งห้องพักอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะคะ จากตรงสกาดคอฟฟี่ไปจนถึงที่พักที่วันจะพักคืนนี้ค่ะ ก็อีกแค่ประมาณ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นเองก็จะถึงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวหาแวะอะไรทานก่อนเข้าที่พักกันหน่อยดีกว่าค่ะ ตรงนี้ก็จะมีป้ายรวมที่พักประมาณแบบ สามสิบ กว่าที่ได้เลยนะ เออ นั่นแหละ เดี๋ยวเราเข้าไปหาอะไรทานกัน โอเคค่ะ ไปตอนนี้เราอยู่ที่สกาดคอฟฟี่ ทีนี้จะมีทั้งอาหารและก็เครื่องดื่มด้วย คืนนี้เราจะนอนกันที่สกาด ขับรถขึ้นมาตลอดทาง คือบรรยากาศดี อากาศเย็น ตอนนี้อากาศก็เย็นมากเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าร้านสกาดคอฟฟี่มีอะไรให้เราทานกันบ้างค่ะ อากาศดีมากอะสกาดอะคือนั่งอยู่ตรงนี้เย็นสบาย อืม ทางขึ้นมาเป็นทางขึ้นเขา แล้วก็ แต่คือเห็นแต่ความแบบเขียวขจีของภูเขาคือเต็มไปหมดเลยคือทางแบบ ทางร่มรื่นอะอืม อืม เราแวะที่ เราแวะกันที่สกาดคอฟฟี่ตรงนี้จะเป็นสามแยกสามแยกไปเขาบอกว่าที่สกาดนะมีทั้งหมดสี่หมู่บ้านนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปทางถ้าเรามาเจอสามแยกที่มีป้ายบอกหมู่บ้านเยอะๆเลยใช่ไหมเราจะไปทางซ้ายสุดซึ่งซ้ายสุดเนี่ยคือทางเข้าหมู่บ้านที่ไปสกาดเหมือนกันอีกประมาณห้าร้อยเมตรก็ถึงที่พักเราแล้วค่ะ โอเคค่ะเราก็ไปกันดีกว่าเดี๋ยวเราไปที่พักของเรากันบ้างเดี๋ยวไปดูที่พักก็อยากเห็นที่พักแล้วว่าเป็นยังไงวันนี้สกาดอากาศดีนะคะมีหมอกให้เรามาชมเลยนี่ตอนนี้บ่ายสองนะทุกคนคือหมอกอยู่ ด้านหน้าเราแบบนี้และตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวของที่สกาดคอฟฟี่ค่ะนี่ตรงนี้เลยโอเคค่ะไปแล้ว จากที่คาเฟ่เมื่อสักครู่นี้นะคะก็ไม่นานเลยประมาณแบบ สี่ห้าร้อย เมตรก็ถึงที่พักของเราแล้วค่ะแล้วเราก็พักกันที่นี่ค่ะอะดาราดวงดาวภูเขาสกาดนะคะนี่เป็นที่พักใหม่ที่ดอยสกาดเลยก็เดี๋ยวเราจะลงไปที่พักของเราจะอยู่ตรงนี้นี่เป็นบ้านหลังนี้เลยค่ะ อุ้ยบันไดจะลงชันนิดนึง นี่บันไดลง ตอนนี้นะคะเรามาถึงเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราพาชมด้านหน้าก่อนเลย นี่เลยค่ะสวยงามมากเลยแล้วก็อากาศดีถึงแม้จะเป็นตอนเที่ยงก็อากาศดีจริงดอยสกาดเป็นดอยที่สูงของอำเภอปัวนะคะก็ถือว่ามารับอากาศดีๆบนดอยสกาดกันนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านในค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันพาไปดูบรรยากาศในห้องกันบ้างดีกว่าค่ะ วิวดีขนาดนี้ในห้องจะเป็นยังไงนะคะ นี่เลยค่ะ เนื่องจากว่าที่พักที่นี่นะคะ เขาเป็นที่พักเปิดใหม่ แล้วก็จะเป็นที่พักที่อยู่ทางเข้าหมู่บ้านเลยนะคะ บรรยากาศของที่นี่ก็ยังได้ความสดใหม่ของที่พักอยู่เลยค่ะ ห้องเดินเข้ามาก็จะเจอกับที่นอนเลยนะคะ แต่ว่าวันว่าเขาแต่งกิมมิคห้องพักได้ดูแบบดูดีดูน่ารักมากเลย ก็คือหนึ่งมีกระจกล้อมรอบห้องพักจะมีกระจกล้อมรอบ แล้วก็ของกระจกล้อมรอบแต่ละที่อ่ะเขาจะมีม่านนะคะปิด ตลอดเลยแบบนี้เลยค่ะ เขาจะมีม่านดึงตอนเรานอนเราก็ดึงม่านปิดได้เลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็เปิดให้มันดูโล่งๆก่อนนะคะ พอเดินมาเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนี่มันดึงปิดกระจกไว้ก็ นี่เลยค่ะ ห้องน้ำแต่ประตูทางเข้าอยู่ฝั่งนู้นนะคะ นี่จะเป็นในส่วนของห้องน้ำแล้วก็ด้านหลังก็จะมีพัดลมให้มีตู้เย็นให้ แล้วก็จะเป็นในส่วนของอ่างล้างหน้า เนี่ยค่ะ ในส่วนของอ่างล้างหน้าเขาจะจัดโซนไว้ทางด้านหลังห้องนะคะ แล้วก็มันจะสามารถเดินได้รอบเป็นวงกลมเลยเนี่ยค่ะ นี่ก็จะเป็นทางเข้าห้องน้ำห้องน้ำเขาก็จะมีแบบฝักบัวมีอะไรแบบครบครันเลยค่อนข้างที่สะดวกเลย แล้วก็มาในโซนนี้เขาก็จะมีในส่วนของชากาแฟให้เราด้วยนะคะ ก็ให้เราชงกินได้เลยมีเซตกาแฟดริปให้ด้วย แบบนี้เลยค่ะ สำหรับใครที่อยากขึ้นมาพักบนดอย อยากมารับอากาศเย็นๆ ดูหมอก แต่แบบไม่อยากนอน feel โฮมสเตย์ที่เป็นบ้านพักที่เป็นบ้านไม้ ที่นี่ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะคะหนึ่งได้ความใหม่ด้วยแล้วก็ได้ความ modern ด้วย แต่ว่าวิวก็ยังได้วิวแบบนี้เลยค่ะ เมื่อตอนเมื่อตอนที่เดินเข้ามานี่คือหมอกเต็มไปหมดเลยนะคะ โอเค ก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ ก็สำหรับเข้ามาถึงแล้วนะคะ ก็เลยขับรถมาเล่นดูในหมู่บ้านกันหน่อยค่ะ ว่าหมู่บ้านที่สกาดเขาอยู่กันยังไง ก็ส่วนใหญ่ที่วันดูนะคะ ก็จะเป็นเหมือนแบบแนวบ้านไม้ซะส่วนใหญ่ หมู่บ้านที่นี่สังเกตดูก็คือจะเป็นชุมชนก็ยังคงความเป็นชุมชนอยู่นะคะ แล้วก็บางที่ก็ในในสกาดนะคะเขาก็ยังมีร้านค้า ร้านขายของชำหรือมินิมาร์ทก็ยังพอมีให้เห็นบ้างนะคะ แล้วก็มีร้านกาแฟแต่โฮมสเตย์ค่อนข้างที่จะเยอะเลยโฮมสเตย์ที่เป็นแบบ บ้านมีบ้านพักโฮมสเตย์ร้านอาหารอยู่ในที่เดียวกันอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยค่ะ
นี้ ตั้งแต่นั่นแหละ นี่เป็นสกัดใต้หมดละแล้วก็สกัดกลาง แล้วก็เหนือโซนนี้เป็นของสกัดใต้หมดละเข้าไปข้างใน นี่เป็นเฉพาะปากทางเข้านะจุดชมวิวสวยๆนี่ ต้องขึ้น รถไปได้ลานฮอไปรถไปได้ โอ้
Said that you felt lost a hundred times before, going in circles
โอเคเดือนนี้ก็มา on tour หมู่บ้านแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราก็กลับไปที่พักเรากัน แล้วตอนเย็นมันให้ที่พักนะคะ เอาหมูกระทะมาเสิร์ฟให้เราชุดละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ใครสนใจทานหมูกระทะก็สั่งมาได้เลยนะคะ
Make this forever. Mm-hmm. I wanna make this forever. I wanna make this forever. I wanna make this.
เอาบรรยากาศยามเย็นมาฝากทุกคนกันค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มหนาวแล้ว คือแบบไม่สามารถใส่เสื้อตัวเองได้ ต้องเอาแบบเสื้อกันหนาวเสื้อคลุมมาใส่อีกชั้นหนึ่ง แต่มันก็ไม่ได้หนาวมากจนแบบหนาวเลยอะค่ะ แต่คืออากาศมันเย็น เพราะว่านี่เลยค่ะทุกคน แล้วก็ชมสายหมอกแบบนี้เลย โห แล้วก็กินหมูกระทะค่ะ ตอนแรกก็ว่าจะไม่ทานหรอก แต่ว่าพอแบบอากาศเย็นๆหนาวๆก็เลยแบบจัดหมูกระทะซะหน่อยดีกว่า แล้วที่นี่เขาเป็นเตาแบบเตาไฟฟ้านะคะ ชุดละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท คือให้เยอะมากค่ะ เขาก็จะมีแม่บ้านคอยดูแลให้อยู่นะคะ แต่เขาก็จะไม่ได้มารบกวนอะไรเรา ก็คือจะปล่อยให้เราอยู่ไปเลย โอเค เดี๋ยววันต้องขอตัวไปย่างหมูกระทะก่อน แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศช่วงเย็นๆ เดี๋ยวให้ช่างภาพไปบินโดรนให้ดูว่ามันจะสวยไหมนะคะ ก็สำหรับมื้อเช้านะคะสำหรับมื้อเช้าที่นี่เขาก็จะเอามาเสิร์ฟให้ถึงที่เลยเหมือนกัน ประมาณแปดโมงเช้าจะเอามาเสิร์ฟให้ก็จะเป็นกับข้าวอารมณ์เหมือนแบบกับข้าวชาวบ้านเนาะก็จะเป็น feel เหมือนแบบกับข้าวชาวบ้านทำให้กินพวกแบบ มะระหวานผัดไข่ไข่เจียวแล้วก็ พวกแบบ ขนมปังไข่ต้มไข่ต้มข้าวต้มอะไร feel ประมาณนี้ค่ะ feel อาหารเช้าแบบชาวบ้านนะคะแล้วก็ที่ห้องพักอะค่ะเขาก็จะมีในส่วนของกาแฟ drip เอาไว้ให้เราอยู่แล้วเขาก็จะมีตัวกาแฟให้ต้องมีเครื่อง drip ให้ค่ะก็สามารถชงทานได้เลยนะคะก็มีเตรียมให้พร้อมเลยค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนตอนนี้มันก็ยืนอยู่ใต้ร่มนะคะดอยสกาดหน้าฝนฝนตกจริงๆต้อนรับเราฝนตั้งแต่เมื่อวานยันวันกลับตั้งแต่เช็คอินยันเช็คเอาท์เลยนะคะก็จะก็จะมีแค่บางจังหวะให้เราได้แบบถ่ายรูปสวยๆไปฝากทุกคนกันบ้างนะคะตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่ตอนนี้ประมาณสิบโมงกว่าแล้วฝนตกตั้งแต่เช้าตกหยุดตกหยุดตลอดทั้งวันเลยค่ะทำให้เราอ่ะไม่สามารถแบบเก็บวิวทะเลหมอกได้เลยก็จะเจอแต่หมอกฟุ้งๆแบบนี้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นลายหมอกที่มากับฝนเลยนะคะ โอเคถ้าฝนเขาไม่ได้ตกหนักนะเขาจะเป็นแบบตกปล่อยๆตกช่ำๆเหมือนอากาศอารมณ์เหมือนเราอยู่ในเวิ้งหุบเขาแล้วก็จะมีฝนอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ ก็นี่ก็จะเป็นดอยสกาดหน้าฝนนะคะไม่รู้หน้ามันมืดหรือเปล่าเพราะว่าวันยืนอยู่ในร่ม สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะลองขึ้นมาดอยสกาดสักครั้งหนึ่งแล้วอยากจะหาที่พักที่มันดู modern modern หน่อยก็ลองดูที่อาดาราก็ได้นะคะที่วันพักที่นี่มันถือว่าโอเคเลยนะคะถือว่าดูมีทั้งความใหม่แล้วก็เนื่องจากเป็นที่พักเปิดใหม่นะคะก็ได้ถึงความใหม่ทั้งที่หลับที่นอนห้องนอนห้องน้ำอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็จะมีแม่บ้านมาคอยดูแลเราในในส่วนของอาหารเช้าให้นะคะส่วนอาหารเย็นเนี่ยใครอยากทานอาหารเหนือหรือว่าเป็นเซตหมูกระทะก็ได้อย่างวันเลือกทานเป็นเซตหมูกระทะเนี่ยก็อยู่ที่ราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทก็สั่งกับเขาได้เลยนะคะเขาจะเอามาส่งให้ที่พักเลยค่ะ ก็วันนี้ก็ฝากก็จะได้บรรยากาศที่สกาดกันแค่นี้แหละ เดี๋ยววันก็คงจะเดินทางลงจากดอยสกาดแล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนเดินทางลงไปเนี่ยเดี๋ยวจะแวะคาเฟ่อีกสักหนึ่งที่ก่อนจะลงจากดอยค่ะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวต่อกันที่บ่อเกลือค่ะ เนี่ยตอนนี้วันมานั่งอยู่ที่ร้านจักรพัฒน์ เป็นเป็นร้านคาเฟ่เขามีที่พักด้วยแล้วก็เป็นร้านคาเฟ่ด้วยนะคะ ที่นี่มีเป็นอีกหนึ่งร้านคาเฟ่ที่หลายๆคนชอบมากันเพราะเขาจะมาชมวิวหมู่บ้านสกาดค่ะ อากาศดีมากกำลังเย็นสบาย แล้วก็กาแฟที่นี่เขาก็อร่อยนะคะ ใครไปคอกาแฟที่นี่เขาก็จะแบบมีการระดับคั่วกาแฟอะไรเงี้ยให้เลือกด้วย ที่นี่เขาเหมือนน่าจะทำแบบน่าจะเป็นเขามีกาแฟดริปแบบระดับการคั่วอะไรเงี้ยถ้ามีเม็ดกาแฟขายด้วยอะไรเงี้ย น่าจะแบบ โอเคเลยกาแฟที่นี่ แรงหอมอร่อยดีค่ะหอมดี ค่ะเดี๋ยวเราก็จะออกจากบ้านจักรพรรดิแล้วนะคะสำหรับตรงนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางไปเที่ยวกันต่อค่ะ นี่ที่บ้านจักรพรรดิแนะนำเลยนะคะ ใครมาที่สกาดให้ขึ้นมาทานกาแฟที่นี่กันมาชมวิวด้วยค่ะ กาแฟเขาก็อร่อยเลยนะคะ แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะลงจากดอยนะคะ เราก็มาเจอรถติด เอ๊ะแต่เราว่าติดอะไร อ๋อ เขาตัดต้นไม้ค่ะ เพราะว่าฝนมันค่อนข้างจะตก มันคิดว่านะ มันน่าจะมีความเสี่ยงที่ว่าต้นไม้ต้นนี้มันจะหักมาขวางถนน เขาก็เลยทำการตัดต้นไม้ตอนนี้ก็เลยต้องรอให้เขาเคลียร์ถนนก่อน เนี่ยค่ะ ฝนก็เริ่มตกลงมาแล้วค่ะ ก็สำหรับทริปเหนือ ตลอดทริปเหนือที่ผ่านมาวันเดินทางมาตั้งแต่เชียงใหม่เชียงรายน่านเนี่ยค่ะ มั่นใจในยางมากขึ้น เพราะว่าเราได้ทำการเปลี่ยนยางมาค่ะในรอบแบบโอ้หลายปีมากเลยค่ะแล้วรอบนี้ก่อนที่เราจะเดินทางขึ้นเหนือเราขับรถมาเนอะเราก็เลยตรวจเช็คสภาพรถเราก่อนเดินทางรวมถึงเช็คสภาพยางด้วย แล้วเราเห็นว่าดอกยางรถเราเนี่ยไม่ไหวแล้วเราจะมาเที่ยวเหนือในหน้าฝนแถมจะขึ้นดอยอีก ก็เลยจะต้องทำการเปลี่ยนยางมาก่อน แล้ววันก็ได้มีคนแนะนำมันมาให้ใช้ยางรุ่นของ Continental นะคะ ก็คือเป็นบอกว่าเป็นแบรนด์เยอรมันที่บอกว่าคุณภาพดียึดเกาะถนนได้ดียิ่งถ้าจะขับรถขึ้นดอยหน้าฝนเนี่ยยางเนี่ยจะรีดน้ำได้ดีเลย มันก็เลยไปดูข้อมูลมาแล้วก็ได้เปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้ว แล้วจากการที่หลังจากที่เปลี่ยนมาแล้ว แล้วก็ขับมาจริงๆอะค่ะ มันมีความรู้สึกว่ายางมันเกาะถนนดี แล้วก็ตอนเวลาเราขับเข้าน้ำใช่ไหมคะ มันฟึดน้ำออกอะมีความรู้สึกว่ามันรีดน้ำออกได้เร็ว แล้วก็น้ำไม่เกาะล้อทำให้ถนนไม่ลื่น ในการขับขึ้นดอยขึ้นเนินเนี่ยก็มีแรงส่งที่ดีทำให้แบบยึดเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้นไม่ลื่นเลยนะคะ ก็ถือว่ามั่นใจมากในยางเส้นนี้จะโชคดีมากที่เราเปลี่ยนก่อนเดินทางมาค่ะ มั่นใจในยางเลยค่ะหลายคนอาจจะบอกว่ายางยี่ห้อเนี้ยแบรนด์เนี้ยเอ้ยมันใช้สำหรับรถแข่งหรือเปล่า หรือยางออฟโรดหรือเปล่าจริงๆยางแบรนด์เนี้ยค่ะเขามีสำหรับรถยนต์ทั่วไปด้วยนะคะ แล้วมีตั้งแต่ไซส์ล้อเล็กขนาดเล็ก สิบห้า จนถึง สิบเจ็ด สิบแปด เลยนะคะ คือมีหลากหลายมากๆเลยเพราะวันแนะนำว่าลองไปเลือกดูก่อนลองไปถามที่ร้านยางนะคะ ลองไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญดู แล้วจะรู้ว่ายางตัวเนี้ยมันใช้แล้วมันดีจริงๆค่ะ ก็สำหรับทริปสกาดของเราก็จะต้องจบลงเท่านี้นะคะ แต่สำหรับทริปน่านของเรายังไม่จบค่ะ ทริปต่อไปติดตามกันไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปที่ถนนสวย อย่างถนนลอยฟ้า แล้วก็ถนนทางเข้าที่พักของเราที่รายล้อมไปด้วยท้องนาค่ะ รอติดตามกันได้เลยนะคะ รับรองไม่ผิดหวังกันแน่นอนค่ะ